เพราะเวลาดึงลากแบบนี้ ถ้าเป็นเชือกเราก็เชือกมาลากไปเลยได้ อันนี้มันแพ้เราก็นี้
พี่ตากล้องจะนับหนึ่งสองสามหนูยื่นป้ายแบบนี้นะลูก
บอกติดกล้องยิ้มนะ
พร้อมไหมคะ
อ
โอเคครับ ทุกท่านมองกล้องตรงกลางนะครับ ขออนุญาตนะครับ
นะครับแล้วก็พัฒนาตอนนี้
ใครเป็นคนใครเป็นคนให้น้ำให้อาหาร
สายพันธุ์ไฮไลน์นะครับ ไฮไลน์นะครับ ก็พัฒนาปรับปรุงมา
สลับกันใช่ไหม
ก็ทำความสะอาดทำแล้วก็จะมามาเก็บไข่ค่ะ
After lunch, they collect the eggs.
ค่ะ
โยนไปให้งูเวรอะไรตาย ต้องดูความเหมาะ
And then the new design. Area, the open area to dry all the chicken
แล้วก็จะมามาเก็บไข่ค่ะ
After lunch, they collect the eggs.
ค่ะ
After their morning ritual, they will come and check on the food and cleaning. ทำความสะอาดด้วยใช่ไหมลูก
ใช่กี่เดือนกี่ปี
สนับสนุนในโครงการบ้านเราเนาะ
น้องถอยหลังเลย
พี่ทางอาสาสมัครสาธารณสุขนะ ที่มาร่วมในวันนี้ด้วยนะ ในที่ห่างไกลนะครับได้ มี สุขภาวะที่ดีนะครับพลากรนะครับ มาช่วยสนับสนุนแล้วก็ ให้ความรู้กับนักเรียนนะครับ เรามีขณะนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ท่านหัวหน้าส่วนรวมถึงแขกผู้มีเกียรตินะครับ ตั้งแต่ เด็กๆนะครับ การได้รับ อาหารนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับ โปรตีนที่ราคาต่ำ และสนับสนุนโครงการนะครับ แล้วก็มอบโรงเรือน เลี้ยงไก่ไข่นะครับร้อยนะครับ แล้วก็เป็นโรงเรือนที่ทันสมัยนะครับ มีการนำ ไอ โอ ที นะครับ Internet of Things